วันนี้ เรามาไหว้พระที่ วัดแหลมฟ้าผ่า วัดแหลมฟ้าผ่า มีศาลาหลวงพ่อ พุทธโสธร วัดศาลาหลวงพ่อโสธรเสร็จแล้วเราก็จะ ไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำ ขอพรจากหลวงพ่อองค์ดำที่ วัดแหลมฟ้าผ่าหรือวัดเอี่ยมประชามิตร เราไปเบิ่งข้างในกัน เออ อันมาไหว้พระ สาธุ สาธุ สาธุ